สวัสดีค่ะ SC พี่สิค่ะ วันนี้พี่สิมีโปรโมชั่นของ Mazda ดีๆ มาฝาก เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเป็น Mazda รุ่นไหนกัน นี่เลยค่ะ Mazda CX-8 สองจุดห้า SP Exclusive ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของเราเลย วันนี้พี่สิมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝาก นั่นคือดอกเบี้ยต่ำสุด ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เพียงเท่านั้นเรายังมีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance และก็ขยายคุณภาพตัวรถเป็น ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล แล้วก็คูปองฟรีค่าแรงก็เพิ่มมาเป็น ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลเช่นกันนะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญ Mazda CX-8 สองจุดห้า SP Exclusive เนี้ยมีพร้อมส่งมอบเลยนะคะ เดี๋ยวสีพาไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคเด่นๆกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเรามีกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี Projector พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ แอล อี ดี เพื่อความปลอดภัยและความชัดเจนในการขับขี่นะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ และก็หลัง สี่ กล้องรอบคัน รวมถึงระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันนะคะ นั่นคือระบบช่วยเตือนและเบรกด้านหน้าค่ะซึ่งมาพร้อมล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบเก้า คิ้วโครเมียมขอบประตู และก็คิ้วโครเมียมขอบชายประตูด้านล่าง เพิ่มความโดดเด่น เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถค่ะ ด้านท้ายของเราไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Mazda CX-8 สองจุดห้า SP Exclusive นี้นะคะ ก็คือเรามีกล้องรอบคัน ก็รวมถึงเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังเรียบร้อยแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เรายังมีระบบฟรีคลิกนะคะ ก็คือเราไม่ต้องสัมผัสเลย เราสามารถเตะนะคะ สามารถเปิดประตูท้ายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการตกแต่งภายในกันนะคะ เบื้องต้นเบาะสำหรับผู้ขับขี่นะคะ ก็คือปรับไฟฟ้าสามารถบันทึกตำแหน่งได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนกันก่อนเลย ตัวนี้เราจะมีในส่วนของซันรูฟนะคะ แล้วก็จะมีกระจกมองหลังซึ่งตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ถัดลงมาเราก็มีจอนะคะ ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ขนาด แปด นิ้ว แล้วก็มีลำโพงโบสทั้งหมด สิบ ตัว รวมถึงมี Wireless Charger ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ว่าลืมสาย ยู เอส บี นะคะ ก็คือสามารถวางแล้วก็สามารถชาร์จได้เลยนะคะสำหรับโทรศัพท์เนาะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเช่นกันนะคะ ก็ของเราก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ในส่วนของฝั่งซ้ายมือจะเป็นในส่วนของการปรับเสียงปรับคลื่นนะคะ เพลงถัดไปแล้วก็ วางโทรศัพท์นะคะ รับโทรศัพท์ค่ะ ในส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็นในส่วนของระบบล็อกความเร็ว Mazda Radar Cruise Control ก็คือระบบล็อกความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าด้วย แถวสองนะคะก็คือเราจะมีม่านนะคะ ตัวนี้ม่านบังแดดให้นะคะ ในส่วนของแถวสองนะคะ รวมถึงนะคะตัวนี้จะมีแอร์นะคะ ก็คือแอร์แบบออโต้เพิ่มความเย็นสบาย ซึ่งสามารถเย็นถึงแถวสามเลยทีเดียวค่ะเบาะของเรานะคะ แถวสองเนี่ยค่ะ ก็คือมีที่พักแขนนะคะ แล้วก็เวลาที่เราอยากจะเก็บก็เก็บได้ง่ายได้เลยค่ะ สะดวกสบาย และในส่วนแถวสามสามารถนั่งได้จริงนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ หรือเวลาขึ้นลงจากแถวสามมาแถวสองลงรถนะคะ ก็เข้าออกสะดวกได้มากขึ้นนะคะ และในส่วนแถวสองนะคะ ก็คือสามารถปรับเอนนอนได้นะคะ แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นก็คือสามารถพับลงมาทั้งหมดได้เลย แล้วก็ในส่วนแถวสามเราสามารถพับเบาะได้แยกพับอิสระได้นะคะ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แยกพับอิสระได้เลย ย้ำสำคัญนะคะ แถวสามก็คือสามารถนั่งได้จริง ทางเข้าทางออกทางลงเนี้ยค่ะ อำนวยความสะดวกให้ ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับ Mazda CX-8 สองจุดห้า SP Exclusive นี้นะคะ มีพร้อมส่งมอบราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ย้ำอีกที ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจใน Mazda CX-8 หรือ Mazda ทุกๆรุ่นนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ เก้า เอส ซี สี่ ค่ะ หรือ แอด Line ที ยู เค ที ไอ เอ็น จี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ลูกค้าสามารถติดตามช่องทางของเพจ Mazda อุบลพิจิตรเพชรก็ได้นะคะ ท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สีด้วยนะคะ เลือก Mazda เลือกพิจิตรเพชรค่ะ